วันพระบุุษข,ของเราเนี่ยสละชีวิตมาเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินมาด้วยเลือดเนื้อด้วยชีวิตแต่เสียดายตอนนี้ท่านนายกเขาไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์แล้วนะฉันก็ไม่เข้าใจเพราะตอนที่ฉันอยู่เรียนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ก็แสนไม่มีประวัติศาสตร์อะไรเท่าไหร่แต่เราก็ต้องเรียนประวัติศาสตร์ของสวิสแต่เมืองไทยนี่ โอ้โหวันพุุรุษเลือดทาแผ่นดินกว่าจะมาถึงที่ให้พวกเราอยู่นั่งอยู่กันสบายมีประเทศชาติเนี่ยเรากลับไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์ไม่รู้ว่าใครมาจากไหนเอะเป็นความคิดที่แปลกประหลาดอย่างท,ท,ท,ที่อเมริกาถามไปเขาก็สอนประวัติศาสตร์สอนประวัติศาสตร์บ้านเมืองเขา ที่ไหนประเทศไหนเขาก็สอนกันแต่ประเทศไทยไม่มีไม่ทราบว่าแผ่นดินนี้มันรอดมาอยู่จนบัดนี้เพราะใครหรือว่ายังไงกันโหอันนี้อันนี้น่าตกใจแต่ชาวต่างประเทศยังไม่ค่อยทราบว่านักเรียนไทยนี่ไม่มีการสอนประวัติศาสตร์ชาติเลย